สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็งชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา แกงส้มค่ะ แกงส้มดอกแคเนาะค่ะ ดอกแคแล้วก็ใส่ดอกสโหนใหญ่นำค่ะ ก็สิมี แกงใส่ปลาทูค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เด้อ ให้พี่ให้น้องเบิ่งปลาทู ปลาทูสด ก่อนอื่นเราต้องไปเบิ่งเครื่องแกงก่อนค่ะ วัตถุดิบของเราก็สิมีมะขามเปียกเนาะค่ะ แล้วก็กะปิ กะปินี่มีสองสีเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปลาทู มีปลาอะไรก็ใส่ไปได้นี่ค่ะ สูตรของยายหน่อยสิบ่ใส่อันกระชายเนาะค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เตรียมครกเตรียมสากไว้ล่ะ นี่ ดอกแค เอาให้เบิ่งกัน แล้วก็สิใส่ผักกาดขาวนำค่ะ ผักกาดขาว ก็บ่ขาวปานใด ผักกาดเขียวเนาะค่ะ สิแกงให้เบิ่ง สิชิมให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เด้อ ผู้ใดอยากเห็นแม่บุญเพ็งกินอาหารกินข้าว เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ไป เฮาไปตำพริกแกงกันเลยค่ะ ตำพริกแกงกันเลย สิบ่กระเด็นเข้าตาข้อยบ่ล่ะพี่น้อง ใส่เกลือกัน มา ตั้งน้ำละ หลังจากโขลกพริกแกงส้มเสร็จเรียบร้อย มาไกลๆ พี่ ล้างสาก โอ้ยแม่ง สีสันอาจสิบ่สวยงามคือพริกแกงที่เราซื้อจากตลาดเนาะค่ะ แต่ว่ารสชาติอาจสิดีกว่า เพราะเครื่องมันหลาย ที่มันบ่แดงก็คือเราใส่พริกบ่หลายค่ะ เราใส่พริกพอดี ลองเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งขั้นตอนแกงเนาะค่ะ ดูพวกมันขโมยกิน เหตุผลที่จะค้ำขึ้น คนขโมยอันมะม่วงหาวยายหน่อยค่ะพี่น้อง บ่ได้ขี้ถี่ดอก แต่ว่าบ่อยากให้ไผ ผู้บ่ได้ปลูกก็บ่ต้องกิน ผู้ขี้คร้านปลูกก็บ่ต้องกิน
ขี้เหนียว
ไม่ได้ขี้เหนียว แต่ไม่อยากให้กิน <laughs> ทุกปีเราเขียนป้ายไว้นะ มันไม่ได้ว่าอร่อย มันจะเก็บไปกินมันก็ไม่อร่อย แกงส้มนี่บ่มีขั้นตอนหยังยากเลยค่ะ ปรุงรสเลย
กินแก้หวัดนะแกง
แกงส้มดอกแคแก้ไข้หัวลม คนแก่เขาบอก เนี่ยก็พอดีละนานี่หัวลมออก คนจะเป็นไข้เขาจะกินแกงส้มดอกแค แต่พอดีเหมาะค่ะ พอดีมีดอกแคกันคิดอยากกินนำ น้ำบ่ทันเดือด เทิงส้มเทิงเค็มนำกันบัด ค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปเลย ใส่ปลา วันนี้เรามีปลากับ มีปลาอะไรอะ ปลาเก๋า ลองใส่ปลาเก๋าไปก่อน ปลาเก๋านี่เราใส่ก่อน เพราะปลาเก๋ามันจะสุกยากหน่อย ขั้นตอนต่อไปก็ดอกแคเลยจ้า นี่คือแกงส้มดอกแคแก้ไข้หัวลม แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ดอกแคกับผู้เฒ่าขาย เดี๋ยวปลาทูเฮาใส่ทีหลังเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วเฮาก็ปลาทูลงไป เพราะปลาทูนี่สุกไวเนาะค่ะ หย่อนลงไป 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 หาโตก่อนค่ะ เป็นปลาทูสด อื้อหือ บ่แซ่บก็มันฮู้ไปเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ครัว แม่ครัวผู้ขามื้อนี้ หม้อใหญ่ๆ นี่ลงทุนบ่ถึง เต็มที่ก็ประมาณบ่ถึง 100 ค่ะ 100 อะ เป็นค่าน้ำค่าไฟ เบิ่งขั้นตอนกินเด้อค่ะพี่น้อง รสชาติใส่ได้ละ เปรี้ยว เค็ม เผ็ด แล้วก็หวานนิดๆ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า ตักแล้วค่ะพี่น้อง หาปลาเก๋าก่อน นี่ ก่อนอื่นต้องเอาปลาเก๋ามาก่อน กวน
อิ่มแล้วนะ
แกงส้มดอกแคล้วนๆ อันนี้เฮ็ดลงให้เอฟซีที่ติดตามแม่ยายหน่อย ตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้าย 300 กว่าคนละค่ะ ติดตามดีใจมาก บ่ได้หยังดอกค่ะ ได้แต่กำลังใจ ได้ความสุข จากการที่เฮาได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาปลาทูไปตัวหนึ่ง ซิมให้เบิ่งน้อยหนึ่ง เพราะว่ามันฮ้อนหลาย มันสิหวกลวกปาก นี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเด้อค่ะ แก้ไขหัวลมผู้เฒ่าเพิ่นว่า ไป เฮาไปกินกัน ฮอดเวลากินแล้วบัดนี้ กว่าสิได้กิน ปิ้นความปิ้นไง อันนี้คือดอกแคสด กินกับก็ได้ค่ะพี่น้อง อร่อยจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ว่าอร่อยธรรมดานะ มีปลาเก๋า <laughs> มีปลาเก๋าอยู่ตัวเดียว นอกนั้นปลาทู จริงๆมันไม่รู้เขาแกงหรือเปล่านะไอ้ปลาเก๋าเนี่ย แต่เราอะคือปลาแกงไว้หมด เดี๋ยววันหลังซื้อปลาน้ำดอกไม้มาเปิดให้อีก โอ้ย แมงขี้นาก <laughs> แมงขี้นากมากินน้ำแล้วมันบ่อยากเข้ากล้องเนาะ เอ้ย มาค่ะพี่น้อง กินนำกัน คันฮักกันก็กินข้าวนำกัน คันผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บก็มาเบิ่งเด้อค่ะ สิพากินให้มันแซ่บ อันนี้ตักให้เพื่อนก่อน เพื่อนบ่กล้าเข้ากล้อง หัวปลาเก๋า แต่รสชาติ คือเราทำเองนี่เครื่องมันเยอะ กระเทียม หอมแดง เจ้าของเฮ็ดเขาบ่ใส่กระชายค่ะ มีความรู้สึกว่ากระชายนี่ กินกับข้าวแล้วมันสิจุกๆ จังซี้ มันบ่ถืกธาตุกันกับกระชาย ข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง ซดน้ำมั่ง มันไม่ใช่น้อยๆ
ปลาทูเหนียวบอกว่า
ปลาทูเหนียว ลองกินดู ประเภทแกงส้มเนี่ย
ส้มดอกแค
มันจะกินข้าวได้เยอะ เหมือนกับน้ำพริกกะปิ กินข้าวเบิดจานนี่ก็พอ อร่อย
ขอหน่อยนะแม่
มายัง กินสองคนก็แซ่บสองคนค่ะพี่น้อง เว้าแล้วเว้าอีก ดีใจกับ 300 กว่าคนผู้ติดตาม ชื่นใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ